เขตนักล่ะ
นิมนต์อาท่านมาอ่าโยน
เอาปานคือว่า
มาถ่ายรูปกับเพื่อน
ป้ามานั่งตรงนี้ข้างล่าง
ตรงนี้นะครับ
โอเคครับนี่จะเป็น
ก็ตึงตังเธอยิ้มทักก็รักเธอแทบทันที คนเล่นบทเจ้าชายละกับเจ้าหญิงตะวันเสกให้สูงสิงอยู่ในสวนสี
ต้องชี้ไม้ชี้มือด้วย
อิ่มเปรมปรีโอ้ยเนาะ
ไม่รู้
อย่างเดียวเลย
ลุงมาไม่ทัน
ฮะ
มาไม่ทัน
นี่ไงมาไม่ทันนี่นี่
ของเอ็มของเอ็ม
สุขชนะฮีไปก็นี้มีได้ไง
โอ้ย
โอ้หล่อมากครับ
อ่า
นี่ยังไม่ใช่สดา
อ่าท่าน
เหมือนหนังอยู่ในช่องเจ็ดเลยวันอาทิตย์
แต่งแล้วท่านก็ดูหล่อขึ้น
จากวงวงหนังในช่องเจ็ดนะ
อ่าขอความกรุณาท่านเงยหน้าเชิดหน้า จะได้ดูมีบุคลิกค่ะอ่า
ยืนนิ่งเลยใช่ไหมครับ
อ่า
ไม่ต้องให้ไปไหนเลย
บอยไปไหนบอย มาสวมหัวให้เพื่อนก่อน
อ้าว
บอยบอยบอย
วินาทีนี้สวมหัว
บอยพี่บอย
บอย
มาครับมาแล้วเป็นซื้อบอยบ่
ครับผมครับผมอาจารย์ครับ
ทีแรกนึกว่าเป็นอาจารย์ไพจิตรนั่นนะ
อาอาสวมหัวให้ท่านนะท่านนะครับ
ช่างช่างป่วยไปทางนู้นหน่อยได้ได้ไหมช่างมันบังกล้องป่วยไปนิดนึง
ไวยไวย
เออนี่แหละบ่อยากเขากล้องไว้เจ้านะเจ้าขมแมวทองเลยเด้อ
บ่ทันแล้วนะ
ขึ้นท่านเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น
โอ้สุดยอดเลยรุดบ่หรอไม่ได้รุดบ่
เขาก็หนีบกิ๊บให้ค่ะ
กดกดผ้ากดผ้าขึ้นขึ้นไปหมดทั้งหมดเลยบอยไม่ให้เห็นเกิดหน้าขึ้นอีกท่าน
โอ้มันก้มไม่ได้ด้วยตั้งคอตั้งคือเด็กก็กระดูกแยกด้วย
โชคดีท่านท่านโชคดีจังเลยที่ได้มาอ่าโชคดีเป็นเป็นจังหวะโชคดีเออเออนั่นแหละ
โชคดีเลยโชคดีได้สองต่อต่อเดียว
นี่ครับ
อ่าท่านได้ถ่ายรูป
ช็อตเด็ดนะครับ
กับท่านพลกับท่านลูกกับป้าแตน
นาที
นั่นนะอ่ะอันนี้ป้าแตนนะกำลังทำผม
วันนี้ก็จะไม่ได้ขายของว่า
อ่า
ไม่มีตัวหนีบตัวอะไรบอกปล่อยอย่างนี้บอก
อ่า
ไม่หลุดนะ
เพราะว่าผ่านผ่าหัดไว้แล้วครับ
อ่า
ไม่หลุดนะ
บ่รุดครับ ขันบกแวงจังสิ
อ่า
ลุงก็อย่าแกล้งนะ
อะไรฮะ
ข้างหลังนี่หาอะไรหนีบได้ไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ติด
ด้านหลังบอย
ติดหน้าผากเหรอ
ด้านหลัง
ข้างหลังหาอะไรหนีบกิ๊บหนีบได้ไหม
อ่า
เนาะ
โอ้โห
ครับหนึ่งข้างหลังตรงยื่นออกมาตรง
จริง
โทษนะครับ
คอข้างหลัง
อาจารย์กำลังทำผมนะครับ ทางนู้น
เออหนีบเลย
บอยเอาป้าแตนทำไมทำ
เออนั่นแล้วก็เจ้าก็เป็น
เขามีของเขาอยู่ค่ะไม่แจ้งมาค่ะคุณท่าน
เหรอ
สุดนะครับป้าแตน
ก็ได้เป็นคุณท่านแล้ว
ป้าแตน
เลยกับอัญญาเอ้ย
ป้าแตนสินหนักวะ
จีนักว่ะ
ได้อยู่เนาะ
อยากอยากถามป้าเอ้ยอยากถามคุณแตนวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอครับวันนี้เนี่ยโรงเรียนอ๋อวันอาทิตย์
อ่า
เดิม
อัน
โรงเรียนมสอง
ที่ทานนั้นก็ได้จะเป็นพวกเป็นพวกเลยพี่น้องเอ้ยจำหมุนจำเว้นกับพี่
เรียนภาคค่
นักศึกษาภาคค่ำเออเหมือนอยู่นะป้า
ำนักศึกษาภาคค่
ถ้าแปลงไปเป็นนักศึกษานี่ก็ได้
ำอ๋อจริงๆ
อยู่ที่คนแต่งหน้าอยู่ที่คนแต่งหน้าไม่อยู่ที่ป้านะคะ
นักศึกษาภาคค่ำนะคะ
ไม่เรียกป้าแล้ววันนี้เนี่ย
น้องแตน เรียกน้องต้องเรียกน้องนะคะ
โอ้ยเรียกน้องไม่ได้เลย
อ่าเหรอคะ
ป้ากินข้าวยัง
ป้าตกลงใส่
ก็เหมือนเซเลอร์มูนเลยป้า
ป้าตกลงใส่เสื้อนี่บ่า
นี่ชุดนี่เพื่อเซรามูน
ไม่ไม่ไม่แต่งหน้าแต่งหน้า
ก็ช่างเปรียบวันนี้อ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะถ่ายรูปเหรอ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าทรงผมยังไม่เสร็จ
ใกล้กันเนี่ยรุ่นเดียวกันเลยนะลูกมา
อันนี้ท่านบอกกันทั้งหมด
เอาจริงๆดูดิ เอาให้ FC พิจารณาดูเด้อหนึ่งสองสาม
อุ้ยป้าสวยงามมากข้าง
อ่าโอเค นี่แหละแอปเบลเขาเรียก
เรียกแอปเบลเหรอ?